ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า บทธาตุกัมมัฏฐาน๔ ธาตุกัมมัฏฐาน๔ ธาตุสี่คือธาตุดินเรียกปฐวีธาตุ ธาตุน้ำเรียกอาโปธาตุ ธาตุไฟเรียกเตโชธาตุ ธาตุลมเรียกวายโยธาตุ ธาตุอันใดมีลักษณะแข็งแข็ง ธาตุนั้นเป็นธาตุดิน ธาตุดินที่มีในกายนี้คือ ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ม้าม หัวใจ ตับ พังผืด ไต ปอด ไส้ใหญ่ ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า ธาตุอันใดมีลักษณะเหลว เอิบอาบ ธาตุนั้นเป็นธาตุน้ำ ธาตุน้ำที่มีในกายนี้ คือ น้ำดี น้ำเสลด น้ำหนอง น้ำเลือด น้ำมันเหงื่อ น้ำมันข้น น้ำตา น้ำมันเปลว น้ำลาย น้ำมูก น้ำไขข้อ น้ำปัสสาวะ ธาตุอันใดมีลักษณะร้อน ธาตุนั้นเป็นธาตุไฟ ธาตุไฟที่มีในกายนี้ คือ ไฟที่ทำกายให้อบอุ่น ไฟที่ทำกายให้ทรุดโทรม ไฟที่ทำกายให้กระวนกระวาย ไฟที่ทำอาหารให้ย่อย ธาตุอันใดมีลักษณะพัดไปมา ธาตุนั้นเป็นธาตุลม ธาตุลมที่มีในกายนี้ คือ ลมพัดขึ้นเบื้องบน ลมพัดลงเบื้องต่ำ ลมในท้อง ลมในไส้ ลมพัดไปตามตัว ลมหายใจ ความกำหนดพิจารณากายนี้ให้เห็นว่าเป็นแต่เพียงธาตุสี่ คือ ดิน น้ำ ไฟ ลม ประกอบรวมกันอยู่ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เรียกว่า ธาตุกัมมัฏฐาน ธาตุกัมมัฏฐานสี่ ธาตุสี่คือ ธาตุดินเรียกปฐวีธาตุ ธาตุน้ำเรียกอาโปธาตุ ธาตุไฟเรียกเตโชธาตุ ธาตุลมเรียกวายโยธาตุ ธาตุอันใดมีลักษณะแข็งแข็ง ธาตุนั้นเป็นธาตุดิน ธาตุดินที่มีในกายนี้คือ ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ม้าม หัวใจ ตับ พังผืด ไต ปอด ไส้ใหญ่ ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า ธาตุอันใดมีลักษณะเหลว เอิบอาบ ธาตุนั้นเป็นธาตุน้ำ ธาตุน้ำที่มีในกายนี้ คือ น้ำดี น้ำเสลด น้ำหนอง น้ำเลือด น้ำมันเหงื่อ น้ำมันข้น น้ำตา น้ำมันเปลว น้ำลาย น้ำมูก น้ำไขข้อ น้ำปัสสาวะ ธาตุอันใดมีลักษณะร้อน ธาตุนั้นเป็นธาตุไฟ ธาตุไฟที่มีในกายนี้ คือ ไฟที่ทำกายให้อบอุ่น ไฟที่ทำกายให้ทรุดโทรม ไฟที่ทำกายให้กระวนกระวาย ไฟที่ทำอาหารให้ย่อย ธาตุอันใดมีลักษณะพัดไปมา ธาตุนั้นเป็นธาตุลม ธาตุลมที่มีในกายนี้ คือ ลมพัดขึ้นเบื้องบน ลมพัดลงเบื้องต่ำ ลมในท้อง ลมในไส้ ลมพัดไปตามตัว ลมหายใจ ความกำหนดพิจารณากายนี้ให้เห็นว่าเป็นแต่เพียงธาตุสี่ คือ ดิน น้ำ ไฟ ลม ประกอบรวมกันอยู่ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เรียกว่า ธาตุกัมมัฏฐาน ธาตุกัมมัฏฐานสี่ ธาตุสี่คือ ธาตุดินเรียกปฐวีธาตุ ธาตุน้ำเรียกอาโปธาตุ ธาตุไฟเรียกเตโชธาตุ ธาตุลมเรียกวายโยธาตุ ธาตุอันใดมีลักษณะแข็งแข็งธาตุนั้นเป็นธาตุดิน ธาตุดินที่มีในกายนี้คือ ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ม้าม หัวใจ ตับ พังผืด ไต ปอด ไส้ใหญ่ ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า ธาตุอันใดมีลักษณะเหลว เอิบอาบ ธาตุนั้นเป็นธาตุน้ำ ธาตุน้ำที่มีในกายนี้ คือ น้ำดี น้ำเสลด น้ำหนอง น้ำเลือด น้ำมันเหงื่อ น้ำมันข้น น้ำตา น้ำมันเปลว น้ำลาย น้ำมูก น้ำไขข้อ น้ำปัสสาวะ ธาตุอันใดมีลักษณะร้อน ธาตุนั้นเป็นธาตุไฟ ธาตุไฟที่มีในกายนี้ คือ ไฟที่ทำกายให้อบอุ่น ไฟที่ทำกายให้ทรุดโทรม ไฟที่ทำกายให้กระวนกระวาย ไฟที่ทำอาหารให้ย่อย ธาตุอันใดมีลักษณะพัดไปมา ธาตุนั้นเป็นธาตุลม ธาตุลมที่มีในกายนี้ คือ ลมพัดขึ้นเบื้องบน ลมพัดลงเบื้องต่ำ ลมในท้อง ลมในไส้ ลมพัดไปตามตัว ลมหายใจ ความกำหนดพิจารณากายนี้ให้เห็นว่าเป็นแต่เพียงธาตุสี่ คือ ดิน น้ำ ไฟ ลม ประกอบรวมกันอยู่ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เรียกว่า ธาตุกัมมัฏฐาน บทพิจารณากาย 6 ขั้นตอน 1. หมดลมหายใจ ให้พิจารณาว่า เมื่อร่างกายหมดลมหายใจแล้ว ธาตุลมกับธาตุไฟ ก็สลายออกจากกัน เราก็ขาดการรับรู้ทุกส่วนทางร่างกาย ไม่สามารถควบคุมร่างกายได้อีก ร่างกายก็จะล้มนอนราบไปกับแผ่นดิน กำหนดความคิดยกเรื่องของร่างกายที่นอนราบไปกับแผ่นดินขึ้นมาสู่การพิจารณา 2. น้ำดันดิน เมื่อธาตุลมกับธาตุไฟแยกออกจากร่างกายแล้ว ก็เหลือแต่ธาตุดินกับธาตุน้ำที่ยังคงประกอบรวมกันอยู่ ให้พิจารณาว่า หากทิ้งร่างกายนอนราบไปกับแผ่นดินนานหลายๆวัน น้ำจะเริ่มดันดินออกมา ร่างกายก็จะบวม พอง ขึ้นอืด เขียวช้ำ ตาถลน ลิ้นจุกปาก แขนขาบวม พอง ชี้ชูชันขึ้น 3. ธาตุดินแตก ธาตุน้ำที่ดันดินออกมา เมื่อผ่านไปหลายวันเข้า ผิวหนังก็จะปริแตกไปทั่วทั้งร่างกาย น้ำเหลือง น้ำหนอง น้ำเลือด ก็จะไหลเยิ้มออกมาตามรอยที่ปริแตกทั่วทั้งร่างกายนั้น 4. น้ำละลายดิน เมื่อน้ำเหลือง น้ำหนอง น้ำเลือดไหลออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกาย เนื้อหนังก็เริ่มเปื่อยเน่า และอวัยวะส่วนอื่นๆ ก็เข้าสู่สภาพย่อยสลายลงสู่ดิน 5. ร่างกายเหลือแต่โครงกระดูก เมื่อเนื้อหนังย่อยสลายลงดินหมดแล้ว ก็เหลือแต่โครงกระดูกขาวโพลนนอนอยู่ พิจารณากะโหลกศีรษะ กระดูกซี่โครง กระดูกแขน กระดูกขา กระดูกทั้งโครงที่ไม่มีเนื้อเหลือติดอยู่ หลุดแยกออกจากกันทุกส่วน 6. กระดูกสลายลงสู่ดิน พิจารณาเห็นโครงกระดูกเป็นสภาพผุกร่อนทั่วทั้งโครง และพิจารณาเห็นกระดูกที่ผุกร่อนนั้น ค่อยๆสลายไปเป็นดิน โดยพิจารณาเทียบเคียงให้จิตเห็นว่า ดินกับร่างกายของเราเป็นอันเดียวกัน ร่างกายของเรากับดินก็เป็นอันเดียวกัน เมื่อพิจารณาจบถึงขั้นตอนที่6แล้ว ก็ให้กลับไปเริ่มต้นพิจารณาขั้นตอนที่1อีก ทำซ้ำหลายๆรอบ จนจิตเกิดการยอมรับว่า กายของเราคือธาตุสี่ ดิน น้ำ ไฟ ลม ตามความเป็นจริง บทพิจารณากาย6ขั้นตอน 1. หมดลมหายใจ ให้พิจารณาว่า เมื่อร่างกายหมดลมหายใจแล้วธาตุลมกับธาตุไฟ ก็สลายออกจากกัน เราก็ขาดการรับรู้ทุกส่วนทางร่างกาย ไม่สามารถควบคุมร่างกายได้อีก ร่างกายก็จะล้มนอนราบไปกับแผ่นดิน กำหนดความคิดยกเรื่องของร่างกายที่นอนราบไปกับแผ่นดินขึ้นมาสู่การพิจารณา 2. น้ำดันดิน เมื่อธาตุลมกับธาตุไฟแยกออกจากร่างกายแล้ว ก็เหลือแต่ธาตุดินกับธาตุน้ำที่ยังคงประกอบรวมกันอยู่ ให้พิจารณาว่า หากทิ้งร่างกายนอนราบไปกับแผ่นดินนานหลายๆวัน น้ำจะเริ่มดันดินออกมา ร่างกายก็จะบวม พอง ขึ้นอืด เขียวช้ำ ตาถลน ลิ้นจุกปาก แขนขาบวม พอง ชี้ชูชันขึ้น 3. ธาตุดินแตก ธาตุน้ำที่ดันดินออกมา เมื่อผ่านไปหลายวันเข้า ผิวหนังก็จะปริแตกไปทั่วทั้งร่างกาย น้ำเหลือง น้ำหนอง น้ำเลือด ก็จะไหลเยิ้มออกมาตามรอยที่ปริแตกทั่วทั้งร่างกายนั้น 4. น้ำละลายดิน เมื่อน้ำเหลือง น้ำหนอง น้ำเลือดไหลออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกาย เนื้อหนังก็เริ่มเปื่อยเน่า และอวัยวะส่วนอื่นๆ ก็เข้าสู่สภาพย่อยสลายลงสู่ดิน 5. ร่างกายเหลือแต่โครงกระดูก เมื่อเนื้อหนังย่อยสลายลงดินหมดแล้ว ก็เหลือแต่โครงกระดูกขาวโพลนนอนอยู่ พิจารณากะโหลกศีรษะ กระดูกซี่โครง กระดูกแขน กระดูกขา กระดูกทั้งโครงที่ไม่มีเนื้อเหลือติดอยู่ หลุดแยกออกจากกันทุกส่วน 6. กระดูกสลายลงสู่ดิน พิจารณาเห็นโครงกระดูกเป็นสภาพผุกร่อนทั่วทั้งโครง และพิจารณาเห็นกระดูกที่ผุกร่อนนั้น ค่อยๆสลายไปเป็นดิน โดยพิจารณาเทียบเคียงให้จิตเห็นว่า ดินกับร่างกายของเราเป็นอันเดียวกัน ร่างกายของเรากับดินก็เป็นอันเดียวกัน เมื่อพิจารณาจบถึงขั้นตอนที่6แล้ว ก็ให้กลับไปเริ่มต้นพิจารณาขั้นตอนที่1อีก ทำซ้ำหลายๆรอบ จนจิตเกิดการยอมรับว่า กายของเราคือธาตุสี่ ดิน น้ำ ไฟ ลม ตามความเป็นจริง บทพิจารณากาย6ขั้นตอน 1. หมดลมหายใจ ให้พิจารณาว่า เมื่อร่างกายหมดลมหายใจแล้วธาตุลมกับธาตุไฟ ก็สลายออกจากกัน เราก็ขาดการรับรู้ทุกส่วนทางร่างกาย ไม่สามารถควบคุมร่างกายได้อีก ร่างกายก็จะล้มนอนราบไปกับแผ่นดิน กำหนดความคิดยกเรื่องของร่างกายที่นอนราบไปกับแผ่นดินขึ้นมาสู่การพิจารณา 2. น้ำดันดิน เมื่อธาตุลมกับธาตุไฟแยกออกจากร่างกายแล้ว ก็เหลือแต่ธาตุดินกับธาตุน้ำที่ยังคงประกอบรวมกันอยู่ ให้พิจารณาว่า หากทิ้งร่างกายนอนราบไปกับแผ่นดินนานหลายๆวัน น้ำจะเริ่มดันดินออกมา ร่างกายก็จะบวม พอง ขึ้นอืด เขียวช้ำ ตาถลน ลิ้นจุกปาก แขนขาบวม พอง ชี้ชูชันขึ้น 3. ธาตุดินแตก ธาตุน้ำที่ดันดินออกมา เมื่อผ่านไปหลายวันเข้า ผิวหนังก็จะปริแตกไปทั่วทั้งร่างกาย น้ำเหลือง น้ำหนอง น้ำเลือด ก็จะไหลเยิ้มออกมาตามรอยที่ปริแตกทั่วทั้งร่างกายนั้น 4. น้ำละลายดิน เมื่อน้ำเหลือง น้ำหนอง น้ำเลือดไหลออกมาตามรอยปริแตกทั่วทั้งร่างกาย เนื้อหนังก็เริ่มเปื่อยเน่า และอวัยวะส่วนอื่นๆ ก็เข้าสู่สภาพย่อยสลายลงสู่ดิน 5. ร่างกายเหลือแต่โครงกระดูก เมื่อเนื้อหนังย่อยสลายลงดินหมดแล้ว ก็เหลือแต่โครงกระดูกขาวโพลนนอนอยู่ พิจารณากะโหลกศีรษะ กระดูกซี่โครง กระดูกแขน กระดูกขา กระดูกทั้งโครงที่ไม่มีเนื้อเหลือติดอยู่ หลุดแยกออกจากกันทุกส่วน 6. กระดูกสลายลงสู่ดิน พิจารณาเห็นโครงกระดูกเป็นสภาพผุกร่อนทั่วทั้งโครง และพิจารณาเห็นกระดูกที่ผุกร่อนนั้น ค่อยๆสลายไปเป็นดิน โดยพิจารณาเทียบเคียงให้จิตเห็นว่า ดินกับร่างกายของเราเป็นอันเดียวกัน ร่างกายของเรากับดินก็เป็นอันเดียวกัน เมื่อพิจารณาจบถึงขั้นตอนที่6แล้ว ก็ให้กลับไปเริ่มต้นพิจารณาขั้นตอนที่1อีก ทำซ้ำหลายๆรอบ จนจิตเกิดการยอมรับว่า กายของเราคือธาตุสี่ ดิน น้ำ ไฟ ลม ตามความเป็นจริง